สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 10 ธันวาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิคุณผู้ชมคะที่เขตซินจวงนครนิวไทเปมีชายแซ่หลินวัย 73 ปี เนื่องจากต้องดูแลภรรยาที่ป่วยเป็นโรคภาวะน้ำคั่งในโพรงสมองเป็นเวลานาน ร่างกายและจิตใจจึงรับไม่ไหว ตัดสินใจผลักภรรยาตกจากตึกชั้น 14 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะชายคนดังกล่าวได้เข้าไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วสำนักงานอัยการนครนิวไทเปขออำนาจศาลสั่งอายัดตัวห้ามเยี่ยมห้ามประกัน
เมื่อเช้าวันที่ 9 ที่อาคารพักอาศัยในเขตซินจวง นครนิวไทเป เกิดเหตุหญิงวัย 68 ปี ตกจากอาคารเสียชีวิต ชายแซ่หลินวัย 73 ปี เข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจ และรับสารภาพว่าเป็นผู้ผลักภรรยา โดยให้การว่าเขาอาศัยอยู่กับภรรยา แต่บุตรไม่ได้อาศัยอยู่ด้วย หลังเกษียณจากอาชีพสถาปนิก ก็รับหน้าที่ดูแลภรรยาที่ป่วยเป็นโรคโพรงสมองคั่งน้ำมานานกว่า 1 ปี ด้วยความเครียดจากการดูแลภรรยา จึงตัดสินใจก่อเหตุจบชีวิตภรรยาในครั้งนี้
68岁民众其实他就已经有符合其中一个65岁以上的个案。那如果说他评估是失能的话，基本上他其实我们是鼓励一般民众，他其实是可以打1966来申请我们相关的一个长照服务。
กระทรวงสาธารณสุขระบุว่าโครงการ 3.0 จะขยายกลุ่มเป้าหมายให้ครอบคลุมทั้งผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองและมะเร็งระยะสุดท้าย เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ ขณะที่องค์กรด้านสังคมสงเคราะห์ชี้ว่ายังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขในทางปฏิบัติ
他们面临的除了是身体的那个负荷的一个压力之外，最重要的是那个心理的压力。居家服务的状况的确可能在目前看起来这个缺工的状态，可能也有影响到我们居家服务的这个状况。
องค์กรสังคมสงเคราะห์ระบุว่ากรณีคนแก่ดูแลคนแก่ด้วยกัน มักประสบปัญหาไม่ได้รับข้อมูลที่เท่าเทียม และปัญหาทัศนคติส่วนบุคคล รวมถึงการขาดแคลนอย่างรุนแรงของพนักงานที่จะส่งไปดูแลที่บ้าน ลูกหลานและเพื่อนบ้านควรให้ความใส่ใจ และแนะนำบริการจากภาคเอกชน เพื่อช่วยลดการเกิดเหตุการณ์น่าเศร้าเช่นนี้
ที่เขตในหูกรุงไทเปมีแม่กับลูกสาวคู่หนึ่งเนื่องจากถูกหลอกให้ลงทุนเสียหาย 12 ล้านเหรียญไต้หวันจึงไปแจ้งความนะคะแต่ผลคือถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้วาจาเสียดสีจนในที่สุดสองแม่ลูกก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายภายในบ้านของตนเองสถานีตำรวจในหูยอมรับเพื่อนร่วมงานใช้วาจาไม่เหมาะสมจริงและส่งเรื่องดำเนินคดีแล้ว ที่เขตในหูกรุงไทเปมีหญิงวัย 55 ปีรายหนึ่งเนื่องจากหลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพที่อ้างตัวเป็นยูทูบเบอร์ด้านบริหารจัดการทางการเงินหลอกให้เข้าร่วมกลุ่มไลน์เพื่อลงทุนโดยยังได้ชวนลูกสาววัย 29 ปีเข้ามาร่วมลงทุนด้วยผลคือถูกฉ้อโกงเสียหายกว่า 12 ล้านเหรียญไต้หวันแม่และลูกสาวจึงพากันไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในพื้นที่แต่กลับถูกตำรวจใช้วาจาส่อเสียดเย้ยหยันอีกในที่สุดทั้งคู่จึงตัดสินใจฆ่าตัวตายในบ้านของตนเองเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา ด้านสถานีตำรวจในหูยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้คำพูดไม่เหมาะสมจริงจึงลงโทษด้วยการสั่งย้ายและส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการเขตซื่อหลินดำเนินคดีแล้ว คุณผู้ชมคะโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อสหรัฐเมื่อเร็วๆนี้โดยเมื่อถูกถามว่าหากจีนรุกรานไต้หวันสัญญาว่าจะปกป้องไต้หวันหรือไม่ทรัมป์กลับไม่ยอมที่จะแสดงจุดยืนนะคะย้ำแต่เพียงว่าเขามีความสัมพันธ์อันดีกับสีจิ้นผิงและมีการสื่อสารพูดคุยกันมาโดยตลอดจึงหวังว่าจีนจะไม่รุกรานไต้หวันในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่ง
โดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47 ให้สัมภาษณ์พิเศษในรายการของ NBC เป็นเวลานานกว่า 1 ชั่วโมง เมื่อผู้ดำเนินรายการถามว่าหากจีนรุกรานจะรับรองว่าจะปกป้องไต้หวันหรือไม่ ทรัมป์ไม่ยอมแสดงท่าที
If China invades Taiwan on your watch, are you committed to defending Taiwan?
I never say because I have to negotiate things, right?
ทรัมป์เปิดเผยว่าก่อนการสัมภาษณ์ 3 วัน เขาเพิ่งติดต่อกับสี
Democrats on a plan, and if we can come up with a plan, but the Democrats have made it very, very difficult to do anything.
จิ้นผิง แ ต่ไม่ได้เรียกร้องให้ จีน หยุดใช้กำลังกับ ไต้หวันโดยตรง ทรัมป์เน้นย้ำความ
But Republicans are very open to the Dreamers.
สัมพันธ์ อันดีกับสี จิ้นผิงและจะสื่อสารกันต่อ
The Dreamers,
ไป
we're talking,
หวังว่าปักกิ่งจะไม่รุกรานไต้หวันในช่วง ที่เขาดำรงตำแหน่ง
well, we're going to have to get a change. We'll make
ท่าทีของทรัมป์แตกต่างจากไบเดนที่เคยแสดงจุดยืน พร้อมส่งทหารปกป้องไต้หวันหลายครั้ง นักวิชาการวิเคราะห์จะกลับสู่จุดยืน กลยุทธ์ความคลุมเครือเหมือนในอดีต
这模糊是很符合美国长期以来的做法，而且多数的时候是会符合美国的利益，因为会让北京猜不透，但不代表说他一定会抛弃台湾。
总统川普不表态保卫台湾呢？
未来政府会持续努力，强化台湾的民主防卫能力，也会跟各国深化伙伴关系，共同巩固全球民主韧性。
ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อกล่าวในงานวันสิทธิมนุษยชนโลก ย้ำว่าไต้หวันเป็นแนวหน้าของการปกป้องประชาธิปไตย และในอนาคตจะเสริมสร้างศักยภาพการป้องกัน และพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
ปีนี้ไต้หวันเจอฝนตกหนักต่อเนื่องและพายุหลายครั้งนะคะจนส่งผลทำให้พื้นที่เพาะปลูกได้รับความเสียหายโดยตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วแต่ราคาผักก็ยังคงพุ่งสูงขึ้นสัปดาห์ที่แล้วค่ะราคาผักเฉลี่ยนะคะพุ่งขึ้นอยู่ที่กิโลกรัมละ60เหรียญไต้หวันกระทรวงเกษตรไต้หวันเผยว่านอกจากนำผักแช่แข็งออกวางจำหน่ายแล้วก็คาดว่าหลังกลางเดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปราคาผักจะกลับมามีเสถียรภาพ
ร้านขายผักจัดโปรโมชั่น 4 ห่อ 50 ลูกค้าแวะเวียนไม่ขาดสาย ราคาผักในช่วงนี้ยังคงสูงอยู่ ผู้บริโภคกล่าวว่าจำเป็นต้องซื้อ ขณะที่บางคนมองว่าราคาอยู่ในระดับที่พอรับได้
所以你不会觉得特别贵这样？
现在目前不会，我是觉得是还很合理。
ตามข้อมูลจากตลาดพืชผักผลไม้ไทเป ระบุว่าจนถึงวันที่ 9 ธันวาคม ราคาผักเฉลี่ยที่กิโลกรัมละ 55 เหรียญไต้หวัน โดยวันที่ 3 ธันวาคม ราคาพุ่งทะลุ 60 เหรียญไต้หวัน ซึ่งสูงกว่าปีก่อนเฉลี่ย 28.7 เหรียญไต้หวัน และปีที่แล้วที่ 39.1 เหรียญไต้หวัน ส่วนราคาเฉลี่ยเดือนพฤศจิกายนปีนี้ยังสูงกว่าปีก่อนและปีที่แล้ว กระทรวงเกษตรเผยว่าจะนำผักแช่แข็งออกมาอย่างต่อเนื่อง และปริมาณการผลิตผักจะเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ
คุณผู้ชมคะล่าสุดที่ประเทศคองโกในทวีปแอฟริกามีโรคลึกลับชนิดหนึ่งปรากฏขึ้นโดยมีอาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ตอนนี้มีผู้ป่วย 400 กว่ารายและเสียชีวิตแล้ว 71 ราย พบโรค X ซึ่งเป็นโรคระบาดลึกลับในคองโกจากข้อมูลตอนนี้พบผู้ป่วยที่มีความเกี่ยวข้องแล้ว 406 รายและเสียชีวิตแล้ว 71 รายซึ่งอาการที่ปรากฏตอนนี้ประกอบด้วยเป็นไข้ไอปวดศีรษะและอื่นๆทั้งนี้แม้จะดูไม่แตกต่างจากไข้หวัดใหญ่ทั่วไปแต่โรคนี้กลับพบครั้งแรกเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยหลักๆจะแพร่ระบาดอยู่ในเขตปานชีทางภาคตะวันตกซึ่งเป็นพื้นที่ชนบทห่างไกลของคองโกอีกทั้งผู้ป่วยอาการหนักจำนวนไม่น้อยยังประสบปัญหาขาดแคลนสารอาหารเป็นระยะเวลานานด้วยจึงทำให้กระบวนการสอบสวนโรคชนิดนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากมากขึ้น จากรายงานขององค์การสหประชาชาติระบุว่าตอนนี้กำลังพิจารณาว่าโรคชนิดนี้อาจมีความเป็นไปได้ว่าเป็นโรคปอดบวมเฉียบพลันไข้หวัดใหญ่โรคหัดหรือมาลาเรีย ขอบคุณที่ติดตามรับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะเราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของพิธีไล่ผีที่ประเทศกัวเตมาลาแล้วอย่าลืมติดตามรับชมข่าวสารได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้สวัสดีค่ะ